เบื่อจังเลยช่วงโควิดแบบนี้
เฮ้ยเพื่อนเป็นอะไร
ก็ช่วงโควิดนะสิ ว่างไม่รู้จะทำอะไรดี
นั้นมา search อินเทอร์เน็ตดีกว่าไหม
เฮ้ยเอาดิ
นี่ไงต้นอ่อนทานตะวันปลูกง่ายทันใจแถมประโยชน์มากด้วย นี่ไงต้นอ่อนทานตะวันน่ะช่วยลดอาการแปรปรวนควบคุมน้ำหนักบำรุงสมองที่สำคัญนะบำรุงผิวพรรณเราด้วย
หูไหนดูซิหืมประโยชน์เยอะขนาดนี้เลยเหรองั้นเราลองชวนเพื่อนมาทำด้วยดีกว่า
ใช่ ไป
วัสดุอุปกรณ์ในการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ขั้นตอนที่หนึ่ง ตวงเมล็ดทานตะวันให้เต็มตะกร้าโดยไม่ให้เมล็ดซ้อนทับกัน ขั้นตอนที่สอง ล้างเมล็ดทานตะวันให้สะอาด ตอนที่สาม แช่น้ำสะอาดพอท่วมแปดชั่วโมง ขั้นตอนที่สี่ นำขึ้นมาห่อผ้าที่ชื้นแปดชั่วโมง โดยผ้าที่ใช้ต้องเป็นผ้าที่ซับน้ำได้ดี ขั้นตอนที่ห้า เลือกเมล็ดทานตะวันที่มีขนาดความยาวของรากไม่เกินสามมิลลิเมตรมาเพาะ ขั้นตอนที่หก ผสมวัสดุเพาะและร่อนเอาวัสดุที่หยาบออก พรมน้ำพอชื้น ขั้นตอนที่เจ็ด เอากระดาษหนังสือพิมพ์รองก้นตะกร้า ขั้นตอนที่แปด ใส่วัสดุเพาะลงในตะกร้า เกลี่ยให้ทั่วก้นตะกร้า หนาประมาณสองเซนติเมตร หรือประมาณหนึ่งนิ้วชี้ ขั้นตอนที่เก้า โรยเมล็ดทานตะวันให้กระจายเต็มพื้นที่ ห้ามเมล็ดซ้อนกัน จากนั้นพรมน้ำให้ชื้นโดยเฉพาะบริเวณขอบตะกร้า เพื่อป้องกันไม่ให้หน่อเมล็ดทานตะวันแห้ง ขั้นตอนที่สิบ นำกระดาษหนังสือพิมพ์ปิดเพื่อคงความชื้นให้เมล็ดทานตะวัน และป้องสิ่งเร้าเช่นสัตว์ จากนั้นรดน้ำให้ชื้นอีกครั้ง ขั้นตอนที่สิบเอ็ด นำไปเก็บไว้ในที่พ้นแสง และปิดด้วยผ้าสีทึบอีกรอบ แต่อากาศยังสามารถเข้าไปได้ เมื่อครบเจ็ดวันแล้วจะทำการเก็บเกี่ยว โดยเราจะนำคัตเตอร์ตัดเหนือโคนต้นอ่อนทานตะวันมาประมาณหนึ่งเซนติเมตร และนำไปล้างน้ำสะอาดประมาณ สองถึงสาม น้ำ แล้วนำพักใส่ตะกร้า
โอ้โห ต้นอ่อนตะวันเยอะเลย
โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ งั้นเรานำไปแพ็คขายเพื่อสร้างรายได้ในช่วงโควิดดีกว่า
นั้นมาแพ็กกันเลยดีกว่า เย่แพ็คของเสร็จแล้ว
งั้นเรานำไปขายที่ตลาดดีกว่า
ไปกันเลย